บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง Yaisom สิพาเลาะสวนลิ้นจี่ก่อน ฝนก็ตกดีเนาะ ช่วงนี้ก็เก็บหมากแข้งค่ะ หมากแข้งก็แก่ แต่ว่าขาดตลาดก็อยากเบิดเนาะ ของเพิ่นขายเบิดก็จั่งมาเอาของเฮาแบบนี้ ก็เลยได้เก็บแหน่ แมงแคงค่ะ แต่ Yaisom ปล่อยไว้ เพราะว่ายอดอ่อนบ่หลายพี่น้อง ก็เลยยังบ่หลาย ที่จริงก็ โอ้ มักอยากให้หลายๆ แมงแคงนี่บ่ย้าน แต่ว่าไม่เยอะ กิ่งตอนก็ตัดชำไปนำแล้วค่ะ ทยอยตัด ดินก็เปียกเนาะ เพราะว่าหาขุดดินข้างคอกงัวค่ะพี่น้อง มีฟาง มีหญ้า มีปุ๋ยคอก หมักย่อยสลายปนกันในนั่นแหละ เอามาชำกิ่งตอนบัดนี้ บางกิ่งบ่ออกรากก็หลายค่ะพี่น้อง แต่ตอนใหม่นี่ก็บ่ค่อยออกคือกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตก ฝนตกหลาย น้ำซึมเข้ากับเปียกหลายก็บ่ดีค่ะพี่น้อง กิ่งตอนเกิดให้การเสียหายเกิดขึ้นเนาะ อันนี้ต้นส้มโอเวียดนาม ส้มโอแดงเวียดนาม สองต้นยังบ่ออกดอกค่ะพี่น้อง สูงท่วมหัว Yaisom ละ จักปลูกจักปีเลย Yaisom ก็ลืมพี่น้อง เบิ่งเอาในคลิปนี่แหละ มีอยู่ ประมาณ 2 หรือ 3 ปีฮอดจะบ่ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ส่วนกิ่งลิ้นจี่ก็ตัดลงออกไปนำ แล้วก็ปล่อยไว้นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ใบเพิ่นก็เป็นปุ๋ยไป พวกกิ่งพวกแขนงก็ อันใดน้อยก็ย่อยไป อันใดใหญ่ก็เอาไปเฮ็ดฟืนค่ะพี่น้อง เลาะสวน ตอนไว้ที่ชำไว้ก็ประมาณ 30 กว่าแล้วค่ะ ที่ตอนใหม่ก็ยังบ่ออกรากเลยค่ะ มะนาวพี่น้อง มะนาวแป้นพิจิตรพันธุ์ดกพิเศษก็ดกเกินปีนี้ ดกมากกว่าทุกปี มีสามต้นเนาะที่ได้กินหน่วยเขา ก็ออกดอกติดหน่วยใหญ่หน่วยน้อยค่ะ เต่งขนาดเพิ่นได้กินน้ำฝน โพดละฝนดีพี่น้องปีนี้ ช่วงฝนตกดินเปียกน้ำ อิ่มน้ำนี่ก็ปลูกหยังก็บ่งามค่ะ เพราะว่ารากบ่เดิน เจ้าสิเฮ็ดแนวใดก็ไม่งาม ต้องดินแห้งจักหน่อย ปลูกพืชผักไม้ผลก็ต้องต้นฝนหรือว่าปลายฝนจั่งสิคัก ช่วงนี้ปลูกบ่งามค่ะ เราต้องเตรียมที่เตรียมทาง นอกจากไผมีที่ สูงแน่เนาะ ยกร่องยกภู แบบสวน Yaisom นี่โอ้ยน้ำบวมไปเบิดค่ะพี่น้อง กระดกใช้ได้เนาะมะนาว ต้นพิจิตรพันธุ์ดกพิเศษทยอยตัดหญ้าไปนำค่ะพี่น้องช่วงนี้ หญ้าก็หลายยุงลายก็เยอะ ก็ต้องดูแลตัวเองกันนำด้วยค่ะพี่น้อง หน้าฝน ฝนตกดีเกินไป เบิ่งพี่น้องมะนาวดกคักเป็นพวง คาดว่าหน้าแล้งก็สิได้กินอยู่ค่ะพี่น้องปีนี้ ส่วนหญ้าที่ตัดก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เอาไปให้วัวค่ะ เพราะว่าเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์มีรสเปรี้ยวเนาะ เอาหญ้าอันอื่นไปให้เพิ่น ก็ปล่อยแบบนี้เนาะ คุมหญ้าคุมดิน ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินเฮาไปค่ะพี่น้อง อันนี้คือตัดเรื่อยๆ แล้วก็แบบนี้เรื่อยๆค่ะ สวน Yaisom ก็ตัดแล้วก็ปล่อย ไม่มีการฆ่าหญ้า เอาแบบบ่ใส่สารเคมีก็โอ้ยบ่ได้ผลพี่สังแหละค่ะ เห็นบ่แท้ๆนะ ซุยมี่สายน้ำผึ้ง ออกหน่วยดีค่ะ ส่วนตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ Yaisom ก็ ตัดขายไปนำแล้ว ช่วงนี้ก็ราคาก็บ่ค่อยปานใด ราคาถูกกิโลละ10 บาทค่ะ บ่คือช่วงหน้าแล้ง ฝรั่งไส้แดงค่ะพี่น้อง ตอนสองรอบแล้วก็ ยังบ่ออกราก จักสิใช้วิธีหยัง ตอนยากยาก อันนี้คือกอตะไคร้ที่ Yaisom ตัด ส่วนพริกก็เอาไม้มาปักหลักเสียบไว้แบบนี้แหละค่ะ เอาเคียงมานั่งซับอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง ฝนตกลิ้นไปนำ ซับๆแล้วก็แบบนี้แหละเนาะ เราต้องซับต้องตัด ล้างทำความสะอาดให้เพิ่นนำ เพราะว่าหน้าฝนโคลนก็หลายเปื้อน สรุปแล้วกิ่งตอนฝรั่งไส้แดงบ่ออกรากจักกิ่งเลยค่ะพี่น้อง โอ้ Yaisom ก็งึดสงสัยต้องหาซื้อเอาแล้วบัดนี้ต้นพันธุ์ จักสิใช้วิธีหยังเนาะ ขนาด ใช้ผงชูรส M100 เลย บัดพันธุ์อื่นผัดออก ซุยมี่สายน้ำผึ้งผัดตอนก็ยังออกค่ะพี่น้อง แต่ไส้แดงนี่ตอนสองรอบบ่ออก ส่วนทับทิมนี่ปกติ Yaisom ก็บ่ค่อยชอบกินปานใดแต่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ แต่ก็ปลูกไว้ติดสวนค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ปลูกไว้ให้มีติดสวนนี่แหละ มีตั้ง3ต้น ซื้อเพราะว่าอุดหนุนเพื่อนนำก็มี <laughs> เกรงใจโอ้ยปวดแล้ว ต้นที่ลบนี่คือฝรั่งกิมจูเพาะเม็ด อันนี้ตาเพิ่นไปเก็บมากมาแต่สิได้แล้วก็มาเพาะเม็ดไว้ บวบน้ำค่ะล้มเลย บวบน้ำบ่เป็นหยัง เอาออกเนาะเพราะว่ามุงกันหลายโพด หลายต้นติดกันอีกก็ถึกลึกน้อง เนยถั่ว พีนัทบัตเตอร์ก็บ่ค่อยดกค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้บำรุงเพิ่นโดนแล้ว โอ้ย ส่วนฝรั่งปกติก็ตัดต้นทิ้งแล้วค่ะ เพราะว่าแคะแก่นไปแล้ว ฝนที่ผ่านมาเมื่อกี้แบบดกเกินเนาะ Yaisom เอาไปอันนั้นก็โอ้หลายเติบค่ะ กิ่งตอนยังตัดชำไม่หมดก็ทยอยตัดชำไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้รากเดินบ่สะดวกก็เลยต้องแกะตอกมัดออกค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังรากยาวแล้ว กล้วยไม้กำลังออกดอก แขวนไว้ตามโมนี่แหละค่ะ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆตามประสานี่แหละค่ะพี่น้อง ส่วนกิ่งตอนที่ชำไว้ค่ะ Yaisom ก็สิมาเก็บรวมกันไว้ มัดราวขึงเชือกกันลม กันลมพัดไก่มาหลากหลาย ทยอยชำไปนำมุ้งผ้าสแลนค่ะ แล้วก็อยู่ใต้ต้นชมพู่ พับช็อกโกแลตของคุณวสันต์ก็ยังบ่ได้ปลูกค่ะพี่น้อง ต้นแข็งแรงดีบ่เป็นหยัง เอาไว้ปลูกพร้อมเพื่อนๆเพิ่นนี่แหละ